ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กประจวบคีรีขันธ์ครับ นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 3โอ้โหบ่าย
จ้า
3ก็ได้ขายแล้ว
จ้า
เจ๊เล็กขายตั้งแต่บ่าย 2ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะขายไปแล้วค่ะคุณโจ
ขายไปแล้วนะชุดหนึ่งนะครับ ก็เตรียมตัวตั้งแต่เที่ยงนู้นเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ออกมาขายนะฮะ มากับน้อยนาสองคนเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ มันมีเพลงไม่ใช่เหรอที่เขาร้องกันว่ามากันสี่คนนะ
เอ้ย
เพลงอะไรนะ
เพลงอะไรเอ่ย
<laughs> ไม่รู้มาสี่คน อันนี้คุณโจ
เมนูอะไร
แมงดา กุ้งสด หอยแครง
อือฮึ
ปลาร้านิดหนึ่งอันนี้คุณลูกค้า request มาว่าอยากได้150 บาท
อืม
นะเราก็เอาใจนะฮะ แม่ค้าขายโจ๊กโต้รุ่งเรานี่เอง
สั่งกลับบ้าน
เดี๋ยวพอเย็นมาเปิดร้านแล้วก็มาเอา
อ๋อ
แยกน้ำ กุ้งสด
กุ้งสด โหวันนี้เตรียมของมาแน่นเลยนะฮะ
เราก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไปค่ะคุณโจ
ใช่
เราถึงจะโควิดก็โควิดแต่เอาข้าวของมาน้อยเกิน มันไม่น่ากินนะคุณโจ
ใช่ ใช่ครับ
เหมือนบางทีหนูเอามาไม่เยอะเกินแล้ว หนูก็กะพอขายพอ คุณโจมาเจอขายไปบ้างแล้ว มันก็เหลือน้อยมันก็ไม่น่ากินอีกอะ
อ่าใช่ใช่
พอวันที่หนูขนมาเยอะเอ้าคุณโจก็ไม่มาอีก
ถนนคนเดิน ยังขายปกตินะถนนคนเดินเนาะ
<laughs> เนี่ย
อืม ปลาแมงดา
นี่แหละพิเศษแล้ว150 บาท
ไข่แมงดานะครับนี่ไหลบัว
เวลาหนูไปนั่งกินโจ๊กนะร้านเนี้ยหนูได้หมูมาล้นถ้วยอ่ะ
อืม อ๋อเหรอ ร้านประจำใช่ไหม
<laughs> ค่ะประจำบางทีไม่ยอมมาตังหนูหนูก็ให้ยำไป
ครับ
อะไรเยอะแยะไป อ่า
ต่อไปยำปูม้าไหลบัว
อร่อย จ้ะข้าวโพดนะคะ ชุดละ 70 2ชุด
ข้าวโพด
ชุดละตัว
ครับ
<laughs>
แล้วหนาขำอะไรซื้อหวยยังซื้อหวยยังนี่ครับ
แฟนคลับคะ
ครับ
หนูเอาน้ำแข็งให้น้อยหนาดองของทะเลลูกค้าแต่น้อยหนาน้ำแข็งผูกกับน้ำยำ
อืม อืม
<laughs> ไปแล้วค่ะ
ครับ เบลอเบลอ
<laughs> มา
ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้บ่าย 3นะครับ
จ้ะเนี่ยเราก็ ลูกค้าโทรมานะคะ
เดี๋ยวพอ4 โมงก็คนเริ่มแน่นแล้ว
ใช่
แต่วันนี้แม่ค้าถนนคนเดินรู้สึกว่าจะมาไม่ครบทุกร้านนะครับสังเกตดูได้จาก
ไม่ครบ คนที่
ซุ้ม
เขากวนก็มี
อ๋อครับ
แต่ก็อีกแหละค่ะ อ่า บางที
ใครๆก็กลัวงั้นเลยเนาะแต่ว่าเราก็ save เอานะฮะ
ใช่คุณโจน่ากินนะ
อย่างผมนี่ก็ save นี่อย่างผมก็ save ดูกัน
ไหนใช่ค่ะแมสสองชั้นด้วย
นะสองชั้นนะ
ค่ะ โจเห็นยัง
ช่วงนี้ เห็นแล้วขนมใช่ไหม
น่ากินเห็นไหม
ใช่
ดูดิทำอะไรน่ากิน
ก็โควิดก็กลัวทุกคนแล้วแต่ว่าชีวิตก็ต้องดิ้นรนกันไปครับหากินอยู่นะครับ
ใช่ ถ้ามันอยู่แบบไม่ต้องกินข้าวมันก็ดีเลยนะ
ใช่
แบบมีป่าเปิดเลี้ยงนะเนาะ
อ๋อ
นะ
ยังไงก็ต้องออกมาข้างนอกอยู่ดีนะมันก็มีความเสี่ยงนะ เราไปซื้อกับข้าวก็ต้องออกมาข้างนอกเราต้อง save ตัวเองนะฮะ
ใช่ จ้ะ ใช่ค่ะ
ป้องกันกันเองนะครับ วัคซีนก็ยังไม่มีนะตอนนี้นะมิถุนานู่น
แต่ว่า แต่ตลาดประจวบบ้านเรานี่เขา
เขาป้องกันอยู่แล้วเนาะ
บางร้านเขาขึ้นป้ายเลยนะ
ถ้าไม่ใส่แมส
ถ้าไม่ใส่แมสไม่ขาย
ไม่ขายด้วย ดีนะดีครับดีครับ
ไม่แต่มันจริงนะมันทำให้เราเป็น
ไม่ใส่แมสไม่ขาย
มันเป็นในเนี้ยมันเป็นการที่ทำให้เราสร้างวินัยนะคุณโจเนาะ
ใช่จริงจริงจริง
แต่เราก็ไม่กล้าติดป้าย คนมาถ่ายไม่ใส่แมสไม่ให้ถ่ายเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่มีคนมาถ่ายเรา
<laughs> อ่าครับเพราะผมใส่อยู่แล้วครับ
<laughs> จ้ะแต่ว่ามาทุกคนละค่ะถ่ายใส่ทุกคน
ตอนนี้มัน ใช่ เป็นการหวาดระแวงซึ่งกันและกันซะแล้วนะตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ใครจะมีเชื้อในตัวบ้างเนาะ
แล้วคุณโจดู
โอ้ปูม้า
อือฮึ
ปูม้าประจวบนะฮะ เฮ้ยเสียงบึ้ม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 อะไรเอ่ย
หูทำเป็นหูดี
<laughs> ทีแรกบอกไม่อยากได้ยินเสียงนี้
มันบาดหัวใจ
ใช่ แต่ตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับดูด้านนู้นนะ นี่วันนี้ แดดดีแดดแรง ตัวเมียซะด้วยมีไข่ด้วย
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ เนี่ยพอไม่ปลาร้าเนี่ยคุณโจใส่เนื้อไปได้เลย
เหรอ
เดี๋ยวนี้มีวิธีใหม่อีกถ้าปลาร้า
อ่า
ถ้าคุณลูกค้ายิน ทานอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยจริงๆอ่ะ
ครับ
ต่อให้แยกน้ำมาของทะเลใส่ไปด้วยได้แต่ถ้าว่าไปไกลๆอ่ะ
อืม
หนูจะแยกน้ำแยกเนื้อให้เลย
อ๋อ
บางที มันต้นทางมันไม่ได้เค็มนะชิมกันก็อร่อยดีเนี่ย
เนี่ยดูไข่
แต่พอไปถึงแล้วมันเค็มเค็มไหมเนี่ยคุณโจมเค็มน้ำปลาร้านะ
อืม
<laughs>
ยำปูม้า
จ้ะสองที่
ปูม้าไข่
จ้ะ
ปูม้าไข่ กลับบ้าน
ใช่คุณโจโทรมา
จริงๆอยากจะถ่ายแบบเมนูที่ว่าเป็นถาดเป็นจานนะ แต่ว่านั่นแหละช่วงนี้คนจะเอาไปกินที่บ้านนะฮะ
ค่ะ อือหือ
แต่ก็ยังขายได้ใช่ไหมเจ๊เล็กที่ว่าเป็นจานแบบนั่งกินแป๊บๆได้อยู่
ได้
ได้เนาะ
ก็คือ
นั่งกินร้านนู้น
ถ้าทานกันเยอะๆเราก็ให้ช้อนไปทำช้อนกลางอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ คือเราก็ช่วยกัน save นี่แหละ
อือฮึ
แต่กลัวหมดก็ต้องอดตายอะนะคะ
ครับ
จริง
โอ้นี่แมงดา
ๆอือหือ
มาอีกแล้วไข่แมงดา ร้านนี้ไม่ขาดเลยนะสำหรับแมงดานะน้อยครั้งเดียวไม่มีนะ
จ้ะ
จะมีขาประจำนะฮะ
ค่ะ
นี่ โอ้
ก็ได้อยู่ อย่างคุณลูกค้าสั่ง
แมงดาจ้า ไข่เต็มพุงเลย
ค่ะ
ไข่เต็มตัวนะครับ
คุณโจต๊อปไปก่อนไหม
อะไรที่โดนไหนดูสิโอ้ตัวนี้โดนตัวนี้โดนนะครับ
มันแน่นกว่าตัวนั้น
ไข่แมงดา
นะดูดิเห็นไหม
นี่ร้านนี้แน่นๆนะ
ค่ะ
ไข่แมงดาแน่นๆจ้านี่
อาน่า